こんにちは มิกจินเดส สวัสดีค่ะ มิกจินค่ะค่ะเพื่อนรู้ไหมว่าในขั้นตอนสกินแคร์คนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับขั้นตอนไหนมากที่สุดคะคำตอบก็คือการล้างหน้าค่ะ เหตุผลที่คนญี่ปุ่นผิวใสสุขภาพดีส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากวิธีการล้างหน้าด้วยนะคะ โดยสิ่งที่คนญี่ปุ่นให้ความสำคัญมากที่สุดเลยก็คือการลดการเสียดสีของผิวค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มีเคล็ดลับมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ เป็นเคล็ดลับการล้างหน้าที่แพทย์ผิวหนังญี่ปุ่นแนะนำแล้วก็เป็นวิธีที่เราเองทำเป็นประจำด้วยค่ะ ก็จะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะมาแชร์เคล็ดลับเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนรู้จักกันนะคะ ซึ่งก็จะได้แก่ตัว Biore Marshmallow Whip Foaming สอง สูตรนี้ค่ะ เหตุผลที่เราหยิบตัวนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าโฟมสูตรนี้ตอบโจทย์กับวิธีการล้างหน้าที่เราจะแนะนำต่อจากนี้มากๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยโฟมสูตรนี้มีฟองโฟมที่หนานุ่มมากๆเลยค่ะ ซึ่งฟองโฟมเป็น point สำคัญของการล้างหน้าของคนญี่ปุ่นเลยนะคะ โดยสูตร Moisture จะมีจุดเด่นในเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็ล้างแล้วสะอาดแต่ว่าไม่แห้งเอียดนะคะ แล้วก็สูตร Acne Care เนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของการลดการอักเสบ แล้วก็ลดพวกแบคทีเรียการอุดตันนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของสิวค่ะตอนเลือกซื้อเพื่อนก็สามารถเลือกซื้อสูตรที่เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็มาพูดถึง สาม เคล็ดลับในการล้างหน้าให้ผิวใสสุขภาพดีแบบสาวญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งก็คือควรล้างมือก่อนล้างหน้า แล้วก็ควรตีฟองโฟมก่อนทุกครั้งค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เฉพาะตอนล้างหน้าเท่านั้นนะคะ เวลาที่เราจะจับหน้าเราควรที่จะล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่ามือเราเนี่ยก็มีพวกเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆเนาะ เราก็ควรที่จะล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาจับหน้านะคะ เวลาล้างหน้าเราก็พรมน้ำบนหน้าได้เลยนะคะ หลังจากที่ล้างมือเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ควรที่จะตีฟองโฟมก่อนทุกครั้งด้วยค่ะโดยวิธีก็คือให้เพื่อนตีฟองโฟมให้หนานะคะ พอฟองโฟมหนาเนี่ยมันก็จะได้สัมผัสที่นุ่มนะคะ พอนุ่มแล้วเนี่ยเอามานวดบนหน้าเนี่ยมันก็จะช่วยลดการเสียดสีของผิวได้นั่นเองค่ะ อย่างที่เราบอกไปต้นคลิปนะคะ ว่าคนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับการลดการเสียดสีของผิวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเสียดสีกับผิวแรงๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาผิวได้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของริ้วรอยฝ้ากระต่างๆนะคะ อาจจะทำให้พวกรูขุมขนเนี่ยกว้างขึ้นได้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้เนี่ยเราก็ควรที่จะตีฟองโฟมก่อนทุกครั้งนะคะ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่แพทย์ผิวหนังญี่ปุ่นทุกคนแนะนำแล้วก็เป็นวิธีที่สาวญี่ปุ่นจำนวนมากทำกันอยู่ค่ะ และเนื่องจากการตีฟองโฟมบางทีก็ใช้เวลาใช่ไหมคะ แล้วก็บางทีก็ขี้เกียจตีฟองเนาะ ซึ่งเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้โฟมที่กดออกมาแล้วมีฟองให้เลยก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ซึ่งจุดนี้ตัว Biore Marshmallow Whip Foam นี่ก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปเคล็ดลับข้อที่สองนะคะ ก็คือลูบฟองโฟมบนหน้าอย่างอ่อนโยนไม่ถูแรงๆค่ะโดยให้เพื่อลงบริเวณ T-zone ที่มันง่ายก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็ค่อยลงบริเวณแก้มแล้วก็บริเวณอื่นๆค่ะ โดยวิธีการลงที่ถูกต้องก็คือให้เพื่อนลูบฟองโฟมบนหน้าอย่างอ่อนโยนนะคะ ให้ฟองโฟมเนี่ยเป็น cushion ระหว่างนิ้วมือกับผิวหน้าค่ะ แค่ลูบฟองโฟมเบาๆให้ทั่วหน้าเนี่ยก็เพียงพอแล้วค่ะ วิธีนี้สามารถลดการเสียดสีได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่แพทย์ผิวหนังเองก็แนะนำเช่นกันค่ะซึ่งอาจจะมีบางคนที่กังวลว่าถูเบาๆแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถล้างสิ่งสกปรกที่มีอยู่ในผิวได้จริงหรอ ซึ่งแพทย์ผิวหนังญี่ปุ่นก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้นะคะ ว่าตัวฟองโฟมเนี่ยมันจะเข้าไปทำความสะอาดสิ่งสกปรกในผิวด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปถูอะไรแรงๆนะคะ เพราะว่าฟองโฟมเนี่ยมันจะทำความสะอาดของมันเองอยู่แล้วค่ะ ยิ่งฟองโฟมเนี่ยมีความละเอียดเท่าไหร่มันก็สามารถทำความสะอาดได้ดีด้วยค่ะจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องตีฟองโฟมก่อนล้างหน้าทุกครั้งนั่นเองค่ะ ซึ่งตัว Biore Marshmallow Whip Foaming ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีฟองโฟมที่หนานุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความละเอียดถึง หนึ่งร้อย ไมครอนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยแค่ปั๊มเดียวเนี่ยก็ได้ฟองที่หนานุ่มแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ฟองโฟมเนี่ยสามารถอยู่ได้นานแบบหลายนาทีเลยค่ะซึ่งจุดนี้ก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของการลดการเสียดสีต่อผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ คือนิ้วเราไม่ต้องสัมผัสกับหน้าโดยตรง เพราะว่าฟองโฟมเนี่ยมันเป็น cushion ระหว่างนิ้วมือกับผิวหน้าเราให้นั่นเองค่ะ เพียงแค่เพื่อลูบฟองโฟมเบาๆเนี่ยฟองโฟมมันก็จะเข้าไปทำความสะอาดสิ่งสกปรกในรูขุมขนให้เราได้สะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ ต่อไปมาถึงเคล็ดลับข้อที่สามแล้วนะคะ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดนะคะ อุณหภูมิประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาค่ะ แล้วก็หลังล้างเสร็จเนี่ยไม่ใช้ผ้าขนหนูเช็ดหน้าค่ะ อย่างแรกเลยก็คือผิวของเราเนี่ยปกติจะอยู่ที่อุณหภูมิ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศานะคะ ซึ่งถ้าเราใช้น้ำที่อุณหภูมิใกล้เคียงกันเนี่ยมันก็จะไม่ดึงน้ำแล้วก็น้ำมันเนี่ยออกจากผิวมากจนเกินไปนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนที่ไม่รู้ว่าอุณหภูมิ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเนี่ยประมาณไหนนะคะ ก็คือจะเป็นอุณหภูมิน้ำที่สัมผัสกับหน้าเนี่ยรู้สึกว่ายังเย็นๆนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นน้ำที่แบบว่าพอเอามาล้างแล้วเนี่ยรู้สึกว่าร้อนเนี่ยเป็นไปได้ว่าอุณหภูมิอาจจะสูงกว่านั้นนะคะ ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าถ้าใช้น้ำที่ร้อนจนเกินไปเนี่ยก็เป็นการทำร้ายเกราะป้องกันผิวได้ด้วยนะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้น้ำอุณหภูมิที่รู้สึกอุ่นนิดๆก็ได้หรือว่าเย็นๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับผิวมากกว่าค่ะแล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่เราเองก็เคยแนะนำในคลิปอื่นๆมาก่อนด้วยแล้วนะคะ ก็คือไม่ควรใช้ผ้าขนหนูเช็ดหน้านะคะ เหตุผลเนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยเคยใช้ผ้าขนหนูมาก่อนนะคะ แล้วก็มีปัญหาสิวเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เราเลิกใช้ผ้าขนหนูเช็ดเนี่ยปัญหาสิวเราเนี่ยก็น้อยลงจนหมดไปนะคะ ก็เลยเป็นวิธีที่เราเนี่ยทำมาตลอดเลย ก็คือหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จเนี่ยเราก็จะใช้พวกทิชชู่หรือไม่ก็พวกสำลีมาซับเบาๆบนหน้านะคะ หรือไม่ก็ทาสกินแคร์ไปเลยก็มีนะคะ คือไม่ต้องไปเช็ดอะไรมันมากนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผิวเราที่ยังเปียกอยู่อะพอลงสกินแคร์เนี่ยมันก็จะช่วยดึงน้ำในอากาศอะไรเงี้ยเข้ามาสู่ผิวได้ดีด้วยนะคะ ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่แนะนำมากๆค่ะค่ะก็ได้แชร์เกี่ยวกับเคล็ดลับการล้างหน้ากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็ขอมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้ลองใช้ทั้งสองสูตรเลยค่ะ แล้วก็ได้ทำการทดสอบหลายอย่างด้วยนะคะ ซึ่งอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ เผื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้นะคะแล้วพูดถึงสูตร Moisture สีชมพูตัวนี้กันก่อนนะคะสำหรับสูตรนี้จะเป็นสูตรชุ่มชื้นค่ะ คือเขาจะมีส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราได้ทำการทดสอบวัดความชุ่มชื้นหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จไปด้วยค่ะ อย่างที่เพื่อนเห็นเลยนะคะว่าก่อนล้างหน้าเนี่ยผิวเราแห้งมากๆเลยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จทันทีเนี่ยผิวมีความชุ่มชื้นขึ้นค่ะ ซึ่งเราตกใจกับผลลัพธ์ข้อนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเออเราแค่ล้างหน้าเสร็จยังไม่ได้ลงสกินแคร์อะไรเลยนะคะ คือเป็นผิวเปล่าๆเลยหลังจากล้างหน้าเสร็จ แต่ว่าปรากฏว่าผิวมันชุ่มชื้นขึ้นมากกว่าก่อนล้างหน้าอีกอะค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราเนี่ยค่อนข้างแนะนำสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆเลยค่ะต่อไปมาพูดถึงสูตรสีเขียวหรือว่าสูตร Acne Care กันบ้างนะคะ สูตรนี้เราเองก็ได้ลองใช้เช่นกันค่ะ โดยลองใช้ในช่วงที่ผ่านมาช่วงที่เรามีประจำเดือนนะคะ เพราะว่าช่วงที่เรามีประจำเดือนเราจะมีสิวขึ้นง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งช่วงนั้นเราก็ได้ลองใช้ตัวนี้มานะคะ ก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหาสิวนะคะ คือช่วงนั้นเราไม่ได้เปลี่ยนสกินแคร์อะไรนะคะ ก็คือเปลี่ยนแค่ตัวนี้เข้ามา ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีปัญหาสิวอะไร อย่างสิวอุดตันอะไรเงี้ยก็ไม่มีขึ้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าช่วยได้อยู่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็จุดที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีส่วนผสมที่แบบว่าช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวด้วยค่ะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราค่อนข้างแนะนำสำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหาพวกสิวอุดตันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองตัวนี้ดูได้ค่ะ แต่ทั้งนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอการกินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็เกี่ยวข้องกันค่ะ เราก็มาแชร์ไว้นะคะ ถ้าให้สรุปแล้วเนี่ยสองตัวนี้เขาก็มีจุดที่เหมือนกันนะคะ ก็คือมีฟองโฟมที่หนานุ่มเหมือนกัน แล้วก็ล้างแล้วหน้าไม่แห้งเอียดค่ะสับจุดที่แตกต่างกันก็คือตัวนี้จะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้อาจจะเน้นในเรื่องของการป้องกันสิวค่ะ ก็ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับแบบไหนมากกว่ากันเนี่ยก็เลือกซื้อตัวนั้นได้นะคะ
สำหรับสถานที่ซื้อถ้าเป็นที่ร้านสามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Don Don Donki Thailand นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นร้านออนไลน์สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada Kao Smile Club แล้วก็ Konvy นะคะ ยังไงเราจะใส่รายละเอียดทั้งหมดไว้ให้ใน description box นะคะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถเช็คดูได้ค่ะ
โฟมล้างหน้าของ Biore เขาก็ดังมากๆเลยนะคะ คือมียอดขายอันดับหนึ่งนะคะ ในหมวดโฟมล้างหน้าที่ญี่ปุ่นค่ะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ใครที่กำลังมองหาโฟมล้างหน้าอยู่เนี่ยก็ลองดูเป็นตัวเลือกได้นะคะก็ได้แนะนำกันไปแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับการล้างหน้าที่แพทย์ผิวหนังญี่ปุ่นแนะนำและเราเองก็แนะนำเช่นกันค่ะ แล้วก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับโฟมของ Biore ไปด้วยนะคะ ใครสนใจสูตรไหนยังไงเนี่ยก็ทิ้งคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆได้บ้างนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย